ค่ะ ตั้งแต่รู้จักนักครามานะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยทำโครงการยาเสพติดของเครือข่ายภาคใต้ตอนล่างด้วยกันนะคะ ก็ปีนี้ก็ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ด ก็เห็นพัฒนาการของนักครามาตลอดนะคะ ที่ส่งเสริมด้านยาเสพติด ป้องกันรณรงค์ในในมหาวิทยาลัย แล้วก็ต้องการที่จะให้มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยสีขาวให้ได้นะคะ ก็ปีที่เจ็ด ปีนี้ที่ดำเนินการมาก็อยากจะให้ มีการ ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อก้าวรับต่อสถานการณ์ของยาเสพติดใหม่ๆที่เข้ามา ขอบคุณค่ะ
รวมพลังหนุ่มสาวนักพัฒนาจิตอาสาปรารถนาช่วยสังคม นักศึกษากลุ่มแรกของประเทศสำแดงเดชเจตจำนงคนรุ่นใหม่ สร้างผลงานสร้างคนให้เกรียงไกรมหาใหญ่สถาบันอันลือนาม นักขรา นักขราเราหล่อล้อมดวงใจดวงเดียวกัน นักขราพร้อมใจกันเรียกขานนามนักขรา
รวมความคิดร่วมฝัน ร่วมจัญญา จิตมุ่งมั่นในศรัทธากล้าเผชิญ
รวมน้ำตาลส้มขาวให้เป็นหนึ่งเปล่งประกายโดดเด่นประจักษ์ตา
ให้รู้คิดรู้ทำรู้สำเร็จแกร่งดังเพชรเม็ดงามแหล่งศึกษา
รวมพลังหนุ่มสาวนักพัฒนาจิตอาสาปรารถนาช่วยสังคม นักศึกษากลุ่มแรกของประเทศสำแดงเดชเจตจำนงคนรุ่นใหม่ สร้างผลงานสร้างคนให้เกรียงไกร มหาใหญ่สถาบันอันลือนาม นักขรา นักขราเราหล่อล้อมดวงใจดวงเดียวกัน นักขราพร้อมใจกันเรียกขานนามนักขรา นักศึกษากลุ่มแรกของประเทศสำแดงเดชเจตจำนงคนรุ่นใหม่ สร้างผลงานสร้างคนให้เกรียงไกร มหาใหญ่สถาบันอันลือนาม นักขรา นักขราเราหล่อล้อมดวงใจดวงเดียวกัน นักขรา พร้อมใจกันเรียกขานนามนักขรา นักขรา นักขราเราหล่อล้อมดวงใจดวงเดียวกัน นักขรา พร้อมใจกันเรียกขานนามนักขรา